Hello everyone. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาดูนะคะบทเรียนของเราในในหน้าต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูคำสั่งว่าเขาให้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ Look at the picture above. Practice asking and giving answers about the food in the pictures. ก็ให้นักเรียนฝึกดูรูปภาพแล้วก็ฝึกการถาม ฝึกการให้คำตอบเกี่ยวกับรูปภาพของอาหารนะคะ เรามาดูประโยคที่นักเรียนจะต้องฝึกกันเลยนะคะ สังเกตเส้นสีแดงนะคะ How much fish is there? There is a lot of fish. How many mangosteens are there? There are a few mangosteens. อีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน How much fish is there? There is a lot of fish. How many mangosteens are there? There are a few mangosteens. เรามาดูคำแปลนะคะ ประโยคแรก How much แปลว่ามากเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะ แปลว่ามากเท่าไหร่ How much มากเท่าไหร่ Fish ปลา Is there มี มีปลามากเท่าไหร่ There is มี a lot of มาก Fish ปลา มีปลามากเลย How many มากเท่าไหร่ Mangosteens มังคุด Are there มี มีมังคุดมากเท่าไหร่ There are มี a few เล็กน้อย Mangosteens มังคุด มีมังคุด เล็กน้อย นักเรียนก็ไปลองฝึกดูดูซ้ำๆ ฝึกซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆ มันก็จะเกิดความชำนาญ ครั้งแรกมันอาจจะจะแปลกสำหรับนักเรียนนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคย ไม่เคยได้ยินมาก่อน นานๆครั้งเราจะได้ยิน หรือบางคนอาจจะได้ยินบางคำเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นมันจะแปลก แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ นักเรียนจะคล่องเอง นักเรียนไปทดลองฝึกดูนะคะ แล้วก็ส่งผลงานมาให้ครูชื่นชมนะคะป ห้า เก่งอยู่แล้วสำหรับวันนี้นะคะ See ya.